อืม เออ สอนแต่งปากหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
ปากมันซีดอะครับ
สี่ห้าสามห้าสิบสี่อะพี่
เสียนะ
ห้าสามไม่ก็ห้าสี่
เออเก่งว่ะ
ฮัลโหล อยู่ร้านเปลี่ยนผม ใครนะ ได้เท่าไหร่ เอาดี
แบบไหนวะ
ก็เล่นอีก ก็เล่นอีก
มันกวนตีนปะวะ เพื่อน สีแปลกสีแปลกๆว่ะ
ว่ายังไง
สีอะไรเพื่อน อ๋อ ต้องลดความ อ่า
เออลดลดหน่อยลดหน่อย
เป็นไง โอเค โอเครอละ ไป
เฮ้ยสวัสดีครับพี่โอเค
สวัสดีครับ
อันนี้มาลงแก๊งที่นี่เหรอครับ
มาครับมาฮะใช่ครับ
อะไรนะครับ
ใช่ครับผม
เอาดีมาลงแก๊งที่นี่เหรอครับ
ว่าแต่
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
อ้าวผมมาเปลี่ยนผม
อ๋อ
พาแฟนมาเปลี่ยนผม
พาแฟนมาเปลี่ยนผมเหรอ
ใช่ครับพี่ชายชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อหย่องครับ
ชื่อหยอง
ใช่
อ๋อเฮ้ยพี่มาลงจริงปะเนี่ย
ใครคุมเนี่ยถามก่อนที่นี่
ที่นี่หมายถึงคุมแก๊งอะไรเหรอ
แบบอันโนหนึ่งอะอะ
ที่นี่เหรอ
ใช่
ก็สีขาวเหมือนกันเลยครับ
สีขาวเหมือนกันยังเหรอ
เฮียครับเฮีย
ที่น่าทุเรศดีวะไม่เหมือนเมืองเราเลย
เทียเนี่ยนะโนหนึ่งที่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเสียงคนนี้คุ้นๆอ่ะ
มีแค่หน้ายาวที่เหมือน
ใช่หมูเชียนปะ
ใช่ครับ
เย้ คุณดัง
เอาดี
หึ
หมูเชียนเนี่ยหมูหมูเชียนตัวจริงนี่แหละ
ไม่เหมือนตรงไหน
ๆหมูเชียนคาสมะ
<coughs>
คืออะไรคือแอคเลยเหรอ คือเราเคยใส่สูทสีเดียวกันนะ
เอา
หึ
แก๊งเดียวกัน เอา
เราเคยใส่สูทสีเดียวกันอะสีน้ำเงินอะ
ซาเวียสิ จำได้
ซาเวียก็เหี้ยละก่อนซาเวียอะ
ที่แฟมเหรอ
นากา
ที่ ที่บอส
นากาซากิ บีซี
ไม่เคยอยู่
ลองไม่เคยอยู่
ใครเคยอยู่บีซีไม่เคยอ่ะ
ไม่ใช่บีซีเสียไม่ได้
อ๋อเสียไม่ได้จำได้ละ
เฮ้ย
อ่ะใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
ใครอะเอา ตอบเขาไปสิ แม่งจำเพื่อนตัวเองไม่ได้
เออผมน้อยใจน้อยใจจัดเลยเนี่ย
แต่เขาจำได้นะ คือไง
ใช่เหรอ
ไม่คือ
คือมันน้อยใจอ่ะ
คือจริงๆอ่ะไม่เคยบอกใครนะ
ไม่เคยบอกใครว่า
เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วทีเนี้ย
อ่า
สมองอ่ะมันกระทบกระเทือน
คือเออครับเอาง่ายๆคือเออแล้วอะ
อ่าอ๋อคือเออก็เลยแบบจำใครไม่ได้ อ้าวถ้าเออมันก็ต้องใช้แล้วลงใหม่ปะ
มัน มันมันแค่ชั่วขณะครับมันแค่ชั่วขณะ
อ๋อ
ใช่แบบหลงหลงลืมลืมอ่ะ
อันนี้ หมายถึงหมายถึงอันนี้หมายถึงที่เป็นนี่หมายถึงไอโอ
โอ้ดิ
โอโอครับ
เอาเอาสาระ ใช่เหรออันอันนี้ไม่ปั่นใช่ไหม
คือไอซีอ่ะเขาล้มแต่แต่ถ้าเออโอซี
ผมจะได้ อ๋อ
ขอโทษด้วยอ่ะ
เอาดีๆเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเราเราเคยใส่ส่วนเดียวกันแล้วคิดถึงเว้ย
เอาเป็นว่าข้าขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้า มันเกิดอุบัติเหตุอะข้าไม่ได้ตั้งใจจริง
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่แต่อันนี้หายดีแล้วใช่ไหมหรือว่ายังยังแบบไม่สมบูรณ์อะไรแบบ
ไม่ค่อยสมบูรณ์
ความจำใช่ไหม
มันเหมือนเป็นแบบตอนเนี้ยเหมือนเป็นโรคแบบอันนั้นอะเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกลัวอะพูดอะไรไม่ค่อยได้อะมันจะโดนด่าไงมัน ระแวงไปหมดอะ
คือเขาพูดอย่างนี้ก่อนว่าหมัวเคยเป็นคนที่เล่นเก่งมากนะครับทำอะไรดีหมดพูดจาแบบอ่ะนำทีมได้หมดแต่พอมันล้มเนี่ยมันเอ๋อเนี่ยมันชอบพูดอะไรปัญญาอ่อนในวอลอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนก็เลยดำด่ามันทุกวันนี้ก็เลยเงียบๆตีอย่างเดียวตายอย่างเดียวอะครับ
อ่าเข้าใจครับ
เนาะมันก็เลยแบบมีแบบว่าโลกที่แบบไม่กล้าพูดอะไรแล้วกูว่าพูดอะไรก็ผิด
อืม อ่าเข้าใจ
กูเลยไม่พูดดีกว่าประมาณนี้
ใช่มันเลยทำให้แบบลืมอะแค่อ้าปากอย่างเงี้ยจะ ลืมอีกอะ
ใช่
โอเคครับเอาเอาเป็นว่า
ผมไม่ได้มาลงครับผมมารอแข่งออสตา
คิดถึงครับ อ๋อมาแข่งออกสตาร์
ใช่ครับ
เอาเงี้ยเอางี้ขอถ่ายรูปกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอนานเกือบปีกว่าได้ไหม
ได้ได้ผมถ่ายผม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 ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ครับขอยืมมือถือหน่อยนะเอ้ยไม่ใช่
มาจานหยองมาถ่ายด้วยกันเลยจานหยองมา
อ่า ยืมมือถือเลขเลขอะไรครับเลขอะไรเอาไปเลย
อุ้ย
พอดีผมปล้นควายมาเยอะ เลขอะไรครับ
เออหนึ่งสามศูนย์แปดครับผม
หนึ่งสามศูนย์แปดใช่ไหม
ใช่ครับ อ่า
พี่ครับ
ครับน้อง
ข้างหลังหนูบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี พี่อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เขาชอบพี่มากเลยอ่ะ
พี่ชื่ออะไร โมละ
พี่เขาชื่ออะไร
เออ
ไม่ก็ติดตามตั้งแต่บิ๊กวันหรือเปล่าครับ
ไงสบายดีไหม แบบ
สวยครับผมขอบคุณครับผม
ช่วงนี้
สบายดีก็
โอเคครับ
ครับ
มีโรคอันเนี้ยมาเนี่ยแหละ
แต่เสียงเหมือนไม่สบายนะตอนเนี้ย
เออใช่
พร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมพร้อม
อืมอะไรอะ นี่ นี่
เฮ้ย เอางี้ผมขอยืมโทรศัพท์
เอา ได้ได้ครับผมเรียกเรียกเลยครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดเดี๋ยวผมขอถ่ายกับมันด้วยรูปหนึ่ง
เอาไปเลยก็ได้ครับผมปล้นมาเยอะ
อะไรนะ
เอาเปล่าครับ
กระเป๋าเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดครับ
ผมให้ไปแล้วครับ
อะ
เอาไปเลยนะเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดเหรอ
ไม่ ไม่ไม่มีครับเจ็ดศูนย์แปด
อ่า
โอเค มาเดี๋ยวผมถ่าย
ผมออกเฟรมให้ครับ
มาที่ถ่ายด้วยกัน
เออคุณครับ ที่นี่เขาห้ามพูดคำหยาบอะไรบ้างครับ
คือเราเนี่ยเป็นตัวแทน มาศึกษาเกี่ยวกับการเล่นที่น่ะมีแบบคำแนะนำไหม น่าจะแคปจออยู่น่ะอันนี้
ทำไมคางกูยาวจังวะ
อะไรนะครับเมื่อกี้
เขาห้ามด่าคำว่าอะไรบ้างครับ
อ่าที่นี่เหรอ ด่าคุยได้แต่ด่าพ่อแม่ไม่ได้เหยียดเพศไม่ได้
อีอ่ะอีอ่ะ
อีอีสัตว์อีสัตว์นี้ใช่ไหม
เอออีสัตว์อีเวน
อีสัตว์อีโง่ด่าได้ด่าได้อีเวน อีดอกไม่ได้
อีเวนไม่ได้อีดอกไม่ได้
อีเวนอีเวน ไม่รู้อ่ะแต่น่าจะได้แหละ แต่ที่ว่าแบบห้าม ห้ามแบบเขาเรียกไงพูดแบบอันนี้ผู้หญิงอะแบบ เขาเรียกอะไรอะไรเซ็กอะไรนะ
เซ็กชวลฮาราจูกุ
Sexual
อ่า เซ็กชวลฮาราจูกุอะ
Harassment อ๋อ เออคือผมอยากเจอแก๊งหนึ่งมากเลยที่เนี่ยครับติดตามมานานแล้วครับ
แก๊งอะไรครับแก๊งอะไร
เคียวสวยอะครับ
ฮะ
เคียวสวยเลดี้อะครับเขายืนที่ไหนกันหรอ
เขียว แลนแดงครับแลนแดงไปไหมครับผมพาไป
แลนแดงเนาะ
อยู่ไหมอยู่ไหมตอนนี้
อ๋อเดี๋ยวผมจะบินกันแล้วครับไม่ไม่น่าไปครับผม
อ๋อจะบินแล้วใช่ไหมเอาเอาเป็นว่าถ้าว่างๆก็แลนแดงครับทั้งหลักทั้งเลดี้ก็อยู่แลนแดงนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับ ไม่
อยู่ไหมตอนเนี้ยห้านาทีสุดท้ายได้
ไม่ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบินอะ
ตอนนี้เหรอ
อยู่ครับ
ไปไปหมู่ไปบินกันดีกว่าเพื่อน
อ๋อ
ต้องไปละขอบคุณมากนะครับผม
โอเคครับเจอกันครับเจอกันครับคิดถึง
ขอบคุณครับ
บินแลนเขียว
คิดถึง
ที่หนึ่งเหมือนกันครับ
ดีกว่า